วันนี้มาช้านิดนึงติดขัดเรื่องสัญญาณอีกแล้วเนาะตอนนี้ลุงจ่ายตังค์ละ คงไม่มีปัญหาสำหรับการถ่ายทอดนะครับเอ่อก็สวัสดีปีใหม่หลังจากที่เรามีการ จัดเอ่อเกี่ยวกับเรื่องสอนสอนฟรีเนาะก็มีหลายคนสนใจคราวนี้ตัวลุงเองก็พยายามจะจัดอย่างเงี้ยพยายามจะ มีเวลาว่างให้เยอะโดยเฉพาะลุงไปรบกวนทีมงานแอดมินเขามากเลยก็เกรงใจนะเนื่องจากว่ามันไม่มีผลประโยชน์เนาะ ก็เลยช่วยช่วยกันทำนะครับเพราะนั้นจะเป็นรุ่นผู้ใหญ่หมดเลยก็มีน้องๆอีกคนนึงเข้ามาละเป็นหนุ่มไฟแรงเลยตอนนี้ก็ก็สักพักนึงเดี๋ยวคงได้รู้จักกันครับคราวนี้ วันนี้ที่ลุงจะมาพูดเนี่ย มันเป็นเรื่องสี่คิงแต่สี่คิงของลุงนี่ไม่ตีกันนะ เป็นสี่คิงที่ด้านดีแล้วก็เป็นสี่คิงที่ชื่อเดียวกันหมดทั่วโลกครับ ก่อนอื่นที่ลุงจะเล่าเรื่องสี่คิงวันนี้นะครับวันนี้ เมื่อวานนี้เป็นวันเกิดพ่อช่างลุงก็ขอขอบคุณครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ่อเจ้าที่เจ้าทางบรรดาเทวดาทั้งหลายนะครับที่ดลบันดาลให้เกิดวิชาทางด้านศิลปะเรียกว่าศิลปะเนาะแล้วมาพัน เสียงเพี้ยนตัวอักษรกลายเป็นคำว่าศิลปะนะครับ คราวนี้ ทำไมต้องขอบคุณบรรดาครูบาอาจารย์กับเทพเทวดาทั้งหลายเนื่องจากว่า คนที่เรียนศิลปะโดยเฉพาะรุ่นรุ่นลุงที่ยังมีอาชีพทางศิลปะเนี่ยก็ได้วิชาการพวกนี้ มาดำรงชีพทำให้เราได้อยู่ดีมีสุขมีชีวิต มีความสุข สำหรับงานศิลปะแล้วก็เป็นการค้นคว้าถ่ายทอดเหมือนๆกันนะครับเพราะฉะนั้น โรงเรียนเพาะช่างเนี่ย เกิดขึ้นจาก ช่วงสิ้นรัชกาลที่ห้าตอนที่รัชกาลที่ห้าเนี่ยท่านทรง ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องงานทางยุโรปมานะครับท่านก็เลยเสียดายเกี่ยวกับสกุลช่างของของสยามนะครับก็เลยมีการปรารภขึ้นมาว่าเราน่าจะ เอาเหล่าช่างเนี่ยมาเพาะให้มันขยายออกไปนะครับจนสิ้นรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หกท่านก็ ทรงเอาภาระอันนี้นะครับ แบกไว้แล้วก็มาสร้าง เป็นโรงเรียนแทนที่สมัยก่อนนี้จะมีการสร้าง สิ่งก่อสร้างเกี่ยวกับเรื่องวัดวาอาราม เพื่อเป็นบุญกุศลเป็นความเชื่อว่าจะได้บุญกุศลสำหรับผู้ที่วายชนไปแล้วนะครับคราวนี้ รัชกาลที่หกเนี่ยท่านทรงเห็นเกี่ยวกับเรื่องความรู้นะครับซึ่งเป็นบุญกุศลใหญ่แล้วก็สามารถประกอบอาชีพได้ ก็ลุงก็โชคดีได้เรียนโรงเรียนเพาะช่างลุงเป็นนักเรียนเพาะช่างสาขาจิตรกรรมสากล เป็นรุ่น สำหรับระดับปวสนะครับเป็นรุ่นที่หกสิบเก้าปัจจุบันถึงวันนี้หนึ่งร้อยเก้าปีละเพาะช่างนะครับก็น่าจะเป็นระดับปริญญาตรี ถ้าถ้าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นรุ่นที่เจ็ดนะครับสมัยก่อนเนี่ยนักเรียนเพาะช่างใครจบปริญญาตรีเนี่ยครับต้องใช้เวลาสามปีเนาะกว่าจะรับปริญญาได้เนื่องจากว่ามันมีนักศึกษาจำนวนน้อยมากเลยเขาจะต้องรวบรวมให้ได้เป็นร้อยๆคนนะครับแล้วก็รับพระราชทานปริญญาหนึ่งครั้งนะครับสำหรับรุ่นลุงเนี่ยจบปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดก็น่าจะเป็นรุ่นที่เจ็ดเนาะ คราวนี้พอ พูดถึงเรื่องศิลปะเกี่ยวกับโรงเรียนเพาะช่างจะเห็นได้ว่า ปัจจุบันจะมีอีกหลายมหาวิทยาลัยนะครับก็เปิดเป็น ระบบการเรียนการสอนคล้ายๆเพาะช่างนะครับ เรียกว่าช่างสิบหมู่เพราะนั้น ช่างสิบหมู่เนี่ยจะเป็นนักอนุรักษ์นะครับเป็นช่างเงินช่างถมช่างทองช่างเลื่อยฉลุช่างแทงหยวกช่างอะไรเงี้ยเนาะเกี่ยวกับงานหัตถกรรม เป็นหัตถกรรมระดับชั้นสูงนะเรียกว่าช่างสัตว์สิบหมู่นะครับซึ่งสนองเกี่ยวกับงานราชประเพณีของประเทศไทยนะครับ ปัจจุบันโรงเรียนเพาะช่างก็พยายามจะแยกตัวออกมาแล้วนะ ไม่ขึ้นกับ มหาวิทยาลัยรัตนโกสินทร์นะครับเนื่องจากเพาะช่างนะครับคราวนี้ลุงก็ไม่อยากให้หลายๆคนที่เรียนศิลปะหรือเรียนอะไรก็ตามเนี่ยไปยึดถือเกี่ยวกับตัวมหาวิทยาลัยอย่างเดียวนะครับ สมัยช่วงที่ลุงสอนตามมหาวิทยาลัยเนี่ย ลุงพยายาม ทำให้นักศึกษาทั้งหลายเห็นว่าจริงๆแล้ว คนที่มีความรู้จริงๆครับเขาทำทุกวันเนาะอย่างเช่นป้าคนหนึ่งเขาเป็นช่างปิดทองเนี่ย เขาสามารถเอาพู่กันจิ้มแผ่นทองนะครับทั้งแผ่นไปแปะบนวัสดุที่เขาต้องการแปะโดยที่แผ่นทองไม่ขาดไม่ปลิวเลยนะแล้วก็แผ่นทองมันตึงเป๊ะเลยเปรียบเทียบกับนักเรียนที่เรียนแค่ หนึ่งเทอมสองเทอมเรียนไม่กี่ครั้งเพราะนั้น ความสามารถพวกนี้มันไม่สามารถสู้กันได้เลยเพราะนั้นการทำงานศิลปะคือการทำหลายๆครั้งบ่อยๆจนมันจดจำนะครับรู้จังหวะจะโคน รู้เรื่องทฤษฎีนะครับคราวนี้นักเรียนศิลปะมันจะได้เปรียบเรื่องนี้เรื่องวิชาความรู้นะครับเพราะฉะนั้น คนที่เข้ามาดูในเพจศิลปะบ้านลุงหนุ่มเนี่ยลุงอยากให้ใช้วิธีการคิดนะครับมากกว่าการฝึกทักษะอย่างเดียวเพราะฉะนั้น มันเป็นเรื่องด้านจิตวิทยานะครับออพอดีปีนี้ชนหนึ่งปีพอดีเมื่อปีที่แล้วลุงมีโอกาสได้ไป ช่วยงานเนาะที่ต่างจังหวัดปรากฏไปเจอน้องอยู่คนเออนี่น่ารักมากเลย อันนี้ อันนี้พูดไว้เป็นอุทาหรณ์นะตอนนั้นน้องอายุประมาณสองขวบแต่ด้วยที่เราเรียนศิลปะเนาะแล้วเรียนเกี่ยวกับด้าน ศิลปะบำบัด เรื่องจิตวิทยาเนี่ยเนาะ ทุกคนคงได้เรียนกันมั้งในรุ่นนี้ เราเห็นปฏิกิริยาของน้องเด็กสองขวบนะครับ หนึ่งไม่พูดไม่สบตานะครับแล้วก็นั่งนิ่งทำตามสั่งตลอดเวลาเราก็เลยเดาว่าจริงๆน้องน่าจะเป็น เออเขาเรียกอะไรอะเด็กพิเศษ อย่างหนึ่งเนาะ เป็น แอล ดี เป็นด้านเอ่อออทิสติกนะครับ ซึ่งน่าสงสารมากเนื่องจากว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นนักธุรกิจเนาะแล้วก็อาจจะ ไม่มีเวลาพูดคุยกับเด็กคราวนี้ออทิสติกเนี่ยมันมีอยู่สองชนิดคือออทิสติกแท้ๆเลยกับออทิสติกเทียมนะครับซึ่งทั้งสองอย่างเนี่ยสามารถดูแลทำให้ชีวิตดีขึ้นคืนสู่ปกติได้นะแต่ถ้าเกิดเราทำงานศิลปะกับเด็กพวกนี้ก่อนสามขวบนะครับโอกาสคืนมาเนี่ยดีมากเลยโอกาสสูงสำหรับการคืนชีวิต ให้กลับมานะครับ ก็เตือนคุณพ่อคุณแม่หลาย ๆ ท่านนะครับที่ ที่อาจจะดูอยู่แล้วก็สังเกตน้องๆ หรืออย่าไปเอาทฤษฎีไปอิงกับน้องๆมากนะครับ ค่อยๆสังเกตเด็กที่เป็นออทิสติกเนี่ยครับ เขาจะชอบของอะไรก็ตามที่เป็นเป็นทรงกลมนะ เช่นล้อรถ พัดลม เขาจะนั่งมองอย่างเดียวเลยครับ แล้วก็เวลาเล่นของเล่นก็จะเล่นคนเดียวนะครับ ไม่มีอารมณ์ร่วมกับคนอื่น เวลาคุยกับเราก็จะไม่มองหน้า แล้วก็จะเอาของทุกชนิดมาเรียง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 กันครับ เพราะฉะนั้น เด็กพวกนี้ถ้าเกิดถึงอายุสองขวบแล้วเนี่ยยังไม่พูด ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลย น่าจะต้องไปพบคุณหมอนะครับ แต่สำหรับ นักเรียนศิลปะก็คือการเอาใจใส่ ทำกิจกรรมร่วมกันสามารถแก้ไขปัญหาพวกนี้ได้นะครับ โดยใช้ระยะเวลานานกว่า แต่ว่ามันยั่งยืนกว่านะครับ เพราะฉะนั้น ก็ไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่ที่เป็นนักธุรกิจทั้งหลายเผลอเลอนะครับ หัดสื่อสารกับลูกบ้าง แม้กระทั่งบางบ้านอาจจะไม่เปิดโทรทัศน์ให้เด็กดู ก็เปิดให้ดูบ้างนะครับ ซึ่ง ปกติแล้วคุณหมอเขามักจะห้ามเนาะ ห้ามเด็กดูโทรทัศน์ห้ามเล่นอะไรเงี้ย บางทีเนี่ยความมีชีวิตเนี่ยมันต้องมีบ้าง เพียงแต่ว่าอยู่ในวงจำกัดนะครับ สำหรับน้องๆที่เป็นเด็กพิเศษพวกนี้สามารถแก้ไขปัญหาพวกนี้ได้ แม้กระทั่งน้องที่เป็นดาว มีอยู่คนนึง เออปัจจุบันย้ายไปหัวหินละ น้องก็เป็นดาวคุณพ่อคุณแม่ก็อายเนาะที่จะพาน้องมาเจออะไรเงี้ย ปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่งก็ได้มาเจอลุงเนาะ หลังจากนั้นลุงก็ได้ทำงานศิลปะ ปรากฏว่าจากน้องที่ไม่พูดนะครับ ใช้ระยะเวลาเพียงหนึ่งเดือนน้องเริ่มพูดสื่อสาร สามารถบวกเลขจากไอ้ ไอ้ตัวพลาสติกอ่ะ เคยเห็นไหมที่เป็นแผงขายๆตามตลาดนัดนะครับ ลุงก็เอามาใส่ดินน้ำมัน เอามาซ่อนไว้ น้องก็จะแกะแกะแกะแล้วก็มาขีดเขียน แล้วก็เราค่อยๆสอนครับ การสอนศิลปะแนวพวกนี้มันต้องใช้ความอดทนนะครับ โดยเฉพาะเรื่องกำลังใจจะต้องทุ่มเทเรื่องความรักจริงๆเนาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น เด็กรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะอารมณ์เสียง่าย บางคนเป็น อารมณ์สองขั้วอะไรเงี้ย มันสามารถทำให้ อารมณ์เหล่านี้มันดีขึ้นได้ด้วยศิลปะนะครับ โดยเฉพาะผู้ใหญ่ขณะที่ลุงสอนอยู่ที่ ชมรมผู้สูงอายุนะครับ มีคนเข้ามาเรียนมากเลย หลายท่านก็อาจจะประสบปัญหาชีวิต เป็นคนเหงา เป็นคนซึมเศร้าเนาะ หลายท่าน เคยคิด ฆ่าตัวตาย แล้วไม่ใช่ครั้งเดียวนะ หลายครั้ง ซึ่งพวกนี้จะมุ่งมั่นในการฆ่าตัวตายบ่อยมาก มันสามารถแก้ด้วยปัญหา เอ่อ แก้ปัญหาด้วยงานศิลปะได้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดมีเพื่อนมีฝูงเนี่ยลองไปอ่านงานศิลปะครับ มีหลายตัวมีหลายชิ้นนะครับ สำหรับที่เด็กโมโหง่าย สำหรับเด็กที่สมาธิสั้น สำหรับเด็กที่ เอ่อ เป็นดาวนะครับ หรือเป็น แอล ดี ต่างๆเนี่ย มันสามารถช่วยได้นะครับ สำหรับวันนี้ ลุงก็จะมาเล่าเรื่องสี่คิงละวันนี้นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ก็ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมในครอบครัวพอดีหลานลุงก็ป่วยก็ก็ก็ดีขึ้นแล้วตอนนี้นะครับทีแรกก็เป็นห่วงเนื่องจากว่า หลานก็อายุยังไม่ถึงหนึ่งขวบอันนี้ก็ยังพูดไม่ได้เนาะอืออาอืออาสื่อสารได้เล็กๆเล็กๆน้อยๆนะครับ ตอนนี้ วันนี้ก็เลยมีเวลาสำหรับมาเอ่อพบปะกับ น้องๆทั้งหลายนะครับหลายท่านที่เป็นอาจารย์ลุงขอบคุณมากเนาะที่ทักเข้ามาในเพจลุงแล้วก็ชวนลุงไปอยู่ใน กลุ่ม เวียงวังเอ่อ เวียงวังเนาะซึ่งเป็นเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์อะไรพวกนี้ซึ่งบางเรื่องเนี่ยลุงอ่านมานะครับหลายเล่ม หรือก็เอามาวิเคราะห์รวมกันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือฟังเขาเล่ามาแล้วเราก็มาวิเคราะห์เพราะนั้นอย่าไปเชื่อเรื่องที่เราอ่านมาครั้งเดียวเล่มเดียวแห่งเดียวนะครับลองอ่านดูหลายๆคนแล้วค่อยๆมาวิเคราะห์นะครับ มันจะได้บทสรุปได้อ่ะสำหรับวันนี้เรื่องสี่คิงสี่คิงนี่คือ จตุโลกบาลทั้งสี่นะครับแล้วก็เป็นชื่อเดียวกันหมดเนาะในในอุษาคเนย์เนี่ย อุษาแปลว่าอะไร อุษาแปลว่าที่พระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ในเขตอุษาคเนย์เนี่ยเรามีการถ่ายทอดเรื่องอารยธรรมความเชื่อเหมือนเหมือนกันแล้วอะไรก็ตามนะครับที่มัน ไม่จริงไม่แท้ไม่แน่ไม่นอนมันจะค่อยๆหายไป ลืมกันไปแต่อะไรที่มันมีผลสามารถสร้างความน่าเชื่อถือได้มันก็จะยืนยาวมาสำหรับสี่คิงของของลุงเนี่ยก็คือ เทพทั้งสี่ทิศนะครับจริงๆแล้ว เทพเทวดาเนี่ยมีมากมาย มีถึงสิบหกองค์ที่ดูแลโบสถ์วิหารจะอยู่ตามประตูหน้าต่างใครเคยสังเกตบ้างจะมีช่องหน้าต่างทั้งหมดด้านละสี่ช่องมีบานหน้าต่างทั้งหมด ด้านละ ช่องละสองบานนะครับก็รวมเป็นเทวดาทั้งหมดสิบหกองค์อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น ความเชื่อพวกนี้มันถ่ายทอดมาจากทางอินเดียนะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ย เราต้องยอมรับเขาเลยนะว่าอินเดียเนี่ยเป็นอารยธรรมโลกเลยนะครับเป็นที่ บ่มความรู้นะครับกระจายความรู้เพาะความรู้มากมาย โดยเฉพาะไทยก็ได้รับการถ่ายทอดแม้กระทั่งการเขียนตัวหนังสือนะครับจากตัวหนังสือที่เรียกว่า อินดี้เนาะก็คือของคนอินเดียเนี่ยมาเป็นหนังสือพม่านะครับเป็นตัวกลมๆทางภาคเหนือเรียกว่าตัวหนังสือฝักขามอย่างนี้เป็นต้นจนมาถึงสมัยสุโขทัยก็เอาตัวหนังสือเหล่านั้นมาพัฒนายืดตัวหนังสือให้ยาวขึ้นจนมาถึงอยุธยาก็ใช้วิธีการ เขียนตัวหนังสือเหมือนพวกขแมรคล้ายๆกันเนาะแล้วดัดแปลงจนเป็นกอไก่ขอไข่จนปัจจุบันเราเรียกตัวหนังสือที่เราใช้อยู่ต้นๆเนี่ยเรียกว่าตัวหนังสือ แบบรัตนโกสินทร์สำหรับตัวหนังสือที่ใช้ในราชการเรียกว่าตัวหนังสือแบบหัวกลมกลวงนะครับเพราะฉะนั้นค่อยๆสังเกตเนาะตัวหนังสือที่ใช้ใน ราชการก็จะใช้ตัวเลขเป็นตัวเลขไทย จะต่างกับตัวหนังสือทั่วๆไปที่เราใช้ หลายท่านก็ ติงมา เห็นตัวหนังสือกับตัวเลข ในเอกสารทาง ทางบริษัทต่างๆ หรือว่าทางหน่วยงานเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะ หรือแม้กระทั่งคนใช้มักจะใช้คศ ซึ่งมันเป็นสากลเนาะ แต่เรานับถือศาสนาพุทธเราก็ต้องใช้ ตัวเลขเป็นพศนับจากวันที่พระพุทธองค์ท่านได้นิพพานไป คราวนี้ ไอ้เรื่องสี่คิงเนี่ยลุงก็ไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้ว มันเกิดขึ้นในพุทธกาลไหมนะครับ ลุงก็ไปพลิกประวัติดูเนี่ยจริงๆแล้วมันมาตั้งแต่อินเดียนะครับ มากับพวกพราหมณ์มาอยู่ตั้งแต่สมัยถ้าเห็นเด่นชัดเนี่ยก็คือเข้ามา ทางสมัยศรีวิชัยนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีเข้ามาทางตอนใต้ของประเทศไทยนะครับ มาอาศัยอยู่ที่